พี่น้อง กระเป๋าข่อยแตก มีแต่เรื่องราวเลยมื้อนี้นี่ เบิ่ง ล้อมันหลุดออกมาแหมพี่น้อง มันจะเห็นล้อมันบ่นี่
สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสนามบินสุวรรณภูมิอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ปี 2019 นะพี่น้องจ๋า ซึ่งมาครั้งนี้ก็กระเป๋าก็พังอีกแล้วจ้ะพี่น้อง รู้สึกว่าจะดราม่าเยอะเหลือเกิน จะรอดไม่รอดพี่น้องจ๋า มาฟังประวัติของพระศิวะกวนน้ำเกษียรสมุทรด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ได้มาแล้ว อ่ะ กระเป๋าอยู่ ไป ไปเลยเด้อพี่น้อง ไป ไปกัน ไปแล้วพี่น้องจ๋า นางงามมาหรือยังไม่รู้พี่น้อง ทางเขา อ๋อ เสียงดังมากเลย เข้าไปข้างใน กลัวฝุ่นพี่น้องจ๋า อุ้ย เข้ามาข้างในมีดอกไม้สวยมาก พี่น้อง ข่อยมัวแต่ถ่ายรูปเบิ่ง มีแต่คนจีนกับคนเจ๊กกับคนรัสเซียพี่น้องจ๋า ถ่ายรูปลืมไปเลย คนเดินยิ่งกว่า J ใช่ไหม J H ไป HG พี่น้อง นี่บรรยากาศเด้อ คนหลาย คนหลาย sorry นะ มีแต่คนจีน คนเจ๊กพี่น้องเอ้ย จะเบิ่ง หลายไปมาแต่ตลาดสดบ้านเฮาเอาโลด พุ้นน่ะนางงาม จังซี่แหละพี่น้อง ชีวิตการเดินทางจ้ะ บ่อยากสิพากแล้ว อุ้ย โอเคอยู่นะ โอ้ <laughs> ไป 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 วิม ลูกดอกไม้ flower สิเนี่ย สวยมากเลย พี่น้องจ๋า จะเบิ่งดอกโป๊ยเซียน เอ้ย ไม่ใช่ ดอกอะไรนะ กราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุพี่น้อง
เหมือนเดิมพี่น้อง ตอนนี้เราอะไรนะ เช็คอินออนไลน์มาแล้ว เราก็มา drop bag ได้เลยพี่น้องจ๋า ซึ่งเรารู้เบอร์ตั๋วที่นั่งอะไรเราหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำว่ามาเช็คอินออนไลน์เด้อ อินเทอร์เน็ตเช็คอินมาแล้วก็ drop bag ง่าย ไม่ต้องรอพี่น้อง มาถึงเข้าที่พักได้เลย <laughs> พี่น้อง กระเป๋าข่อยแตก มีแต่เรื่องราวเลยมื้อนี้นี่ เบิ่ง ล้อมันหลุดออกมาแหมพี่น้อง มันจะเห็นล้อมันบ่นี่ ล้อหลุดพี่น้อง เห็นบ่ มันแตกมาเลยนี่ เห็นบ่ <laughs> สิไปฮอดเบลเยียมบ่เนาะพี่น้อง เวียม สิไป You go to Belgium or not? <laughs> ไป Let's go ครับ เอาเลย ไปพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็สิไปหาหม่องนั่งเด้อพี่น้อง ไปหาหม่องผ่อนคลายก่อน ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งก่อนจะกลับพี่น้องจ๋า ไม่นะ เงินหมดแล้ว เข้าห้องน้ำกันพี่น้อง ปวดห้องน้ำหลาย <laughs> ตรวจรอบแรกผ่านไปพี่น้อง ผู้หญิงก็จะยืนตรวจตรงนั้นเห็นไหม เขาตรวจอยู่ข้างหลังพี่น้องจ๋าเห็นไหม ก็ยืนตรวจว่า ให้คนมีตั๋วก่อนนะพี่น้อง อ่ะ เทคชีวิตมา พี่น้องจ๋า ตรวจคนมีตั๋วก่อนนะ ไปแล้วจ้า ยักษ์น้อย ยักษ์ใหญ่ ยักษ์พี่น้อง สวัสดีคุณยักษ์ก่อนนะ พี่น้องจ๋า ยักษ์ บรรยากาศข้างบน ให้ดูทุกปีเลย เห็นไหม มาแล้ว มาแล้ว ถึงตอนนี้ล่ะค่ะ ปวดหัววุ่นวายมาก กระป๋งกระเป๋าถอดทิ้งหมด <laughs> สร้อยคงสร้อยคอถอดทิ้ง น้ำเนิ้มทิ้ง ตรวจรอบที่สองแล้วพี่น้อง นางงาม This way ค่ะ ไป This way เลย เนี่ยก็มาตรวจอีก ชุดสีฟ้าๆ นี่ล่ะ ตรวจพี่น้อง แล้วเราก็จะได้โยนน้ำทิ้งพี่น้องจ๋านะ พี่น้อง ตัวนี้ก็คือแหล่งออกจากประเทศเลย เป็นแหล่งเดียวนะพี่น้องนะ เป็นแหล่งเดียวของประเทศไทยที่คนต่างชาติหรือว่าคนไทยต้องออกตรงนี้ แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นสองล็อก ล็อกนี้แล้วก็อีกล็อกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องจ๋า มีสองล็อกนะ ก็ถือว่าใหญ่ เยอะมากเลยนะพี่น้อง พี่น้อง ตรวจแล้วเลยเด้อจ้า ต้องไปยืนในตู้ใหญ่ๆ เห็นไหม ตู้กลมๆ นะพี่น้อง แล้วก็เขาจะหมุนๆ นะ ต่อไปเราจะไปตรวจพาสปอร์ตรอบที่ 3 แม่น้องจ๋า เกือบสิบ่มีชีวิตรอดแล้ว ตรวจรอบที่ 4 แล้ว จะไปคอนโทรลพาสปอร์ตอีกพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ออก ไปต่อ ไปต่อเรา ทางลงพี่น้อง ไปลงกัน
ต่างชาติ ต่างชาติไปทางนู้น คนไทยมาทางนี้พี่น้องจ๋า <laughs> ตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายรูปเด้อ เดี๋ยวโดน <laughs> บรรยากาศก็จะใช้เครื่องออโตเมติกหมดแล้วนะพี่น้อง เอามือจุ่มๆ เอา ไม่ต้องปลุก เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รวดเร็วทันใจมาก มีเครื่องสแกนตรงนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จเลยนะ ถอยมาห่างๆ เดี๋ยวจะโดนเขาว่าเขาไม่ให้ถ่ายภาพตรงนั้นนะพี่น้อง เห็นไหม ไปเดินไปรอนางงามคงจะอีกนานมากเลยล่ะพี่น้อง เมื่อพวกสจ๊วตของค่ายไหนเนี่ยพี่น้อง ทางขึ้นเครื่อง แล้วก็จะมีเนี่ยพี่น้อง นารายณ์ยักษ์กับอะไรนะ ปั่นน้ำ ปั่นน้ำอมฤตเนาะ ดูหลายรอบแล้วพี่น้อง ตำนานกวนน้ำอมฤตเนาะ พระเกษียรสมุทร ก็คือยักษ์พี่น้อง ฝั่งยักษ์กับฝั่งเทวดา เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งยักษ์ให้ดูใกล้ๆ หน้ายักษ์เป็นยังไง สวยหรือเปล่าพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งยักษ์ให้ดูใกล้ๆ เด้อ ยักษ์เขาก็จะประดับประดาระยิบระยับสวยนะ ระหว่างรอนางงามนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งเทวดาให้ดูด้วยเด้อ
พี่น้อง ไม่ว่าใครที่จะเดินออกไปจากประเทศไทยเนี่ยก็จะมาเจอที่รูปปั้นของพระนารายณ์ พระศิวะ แล้วก็เหล่าบรรดายักษ์ แล้วก็เหล่าบรรดาเทวดานะพี่น้องเนาะ จะกวนน้ำอมฤตกันอยู่ เพราะว่าน้ำอมฤตมีชื่อว่าเป็นน้ำที่กินแล้วเป็นอมตะนะพี่น้องเนาะ ซึ่งประวัติก็เล่ามาว่าจะมีเทวดากลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลุ่มยักษ์จะมาสู้กันตลอด สู้ทีไรก็จะแพ้ยักษ์ตลอด ยักษ์มีร่างกายที่กำยำกว่านะพี่น้อง พระศิวะก็เลยหัวใสอยากจะทำน้ำอมฤต น้ำอมฤตเนี่ยกินแล้วจะทำให้เป็นอมตะนะพี่น้องเนาะ เหล่าเทวดาก็ไปหลอกล่อยักษ์มานะพี่น้องเนาะ ซึ่งในการกวนน้ำอมฤตเนี่ยก็จะใช้พญานาคพี่น้องนะ ในการกวนเนี่ยก็จะกวนไป แล้วก็พญานาคก็จะเจ็บปวด ก็จะพ่นพิษออกมาพี่น้องจ๋า พอพ่นพิษออกมา พระศิวะก็เกรงว่าจะลงมาที่โลกมนุษย์จะทำให้มนุษย์ตายพี่น้องเนาะ พระศิวะก็ไปดื่มน้ำพิษนั้นจนหมด จนทำให้เป็นพระศิวะคอดำแล้วก็ตัวดำ เรียกได้ว่าเป็นความรักของพระศิวะต่อโลกมนุษย์นะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเปรียบเทียบความรักสีดำว่าเป็นความรักที่นิรันดร์นะพี่น้องจ๋า ซึ่งในการกวนไปกวนมาเนี่ย พระนารายณ์ก็เห็นท่าไม่ดี เพราะตรงฐานเท้าของพระศิวะที่ยืนอยู่นั้น เจาะลงไปเจาะลงไป เกรงว่าจะลงไปจนถึงโลกมนุษย์ของเรานะพี่น้องเนาะ จะทำให้โลกมนุษย์แตกสลาย พระนารายณ์ก็ได้กลายร่างไปเป็นเต่านะพี่น้อง จะเห็นว่าจะมีเต่ายืนรองเท้าของพระศิวะอยู่นั่นเองนะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือประวัติสั้นๆ ที่เรานำมาฝากนะพี่น้องเด้อ ถ้าใครสนใจก็หาอ่านได้นะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือพระศิวะที่ยืนคุมอยู่นะพี่น้องจ๋า
พี่น้อง นางงามออกมาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นางงามออกมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เป็นเทวดาพี่น้องจ๋า พามาดูหลายที่แล้วนะ เดี๋ยวดูภาพใกล้ๆฝั่งเทวดากันพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรดื่มกันเนาะพี่น้องจ๋า ไป ไปไป This way เหรอ D ใช่ไหม บ่รู้ละ ย่างไปก่อนพี่น้อง ไปหาซื้อของก่อน <laughs> พี่น้อง เข้ามาก็จะมาเจอ Luxury Shop นะพี่น้องนะ มาดู Luxury Shop ร้านเนี้ยของ Dior พี่น้อง เห็นไหม เขาตกแต่งร้านเป็นกระดาษนะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะ แบบร้านเขาเลิศมากเลยพี่น้อง ดูสิ เห็นไหมพี่น้องจ๋า ร้านเขา Luxury มากเลยพี่น้องจ๋า สวยดี สวยดี ไป เราไปเดินต่อ <laughs> น้อง เข้ามาเบิ่งซื่อๆเด้อ บ่ซื้อดอกเด้อ นี่บรรยากาศ นี่เราต้องเดินไปอีกไกลเลยทีเดียว กว่าจะถึงเกต D นะพี่น้องเนาะ ไป อันนี้ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็เฮ็ดกิ๊บเก๋มากเลย เหมือนสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะ เห็นไหมพี่น้อง เป็นไม้ อันนี้ร้านบงร้านบอสอะไรเงี้ย ไม่ซื้อหรอกจ้ะ แพงพี่น้องจ๋า แพง พี่น้อง อันนี้นี่คืออิหยังเกาะ สนามบินเด้อจ้ะ เหมือนตลาดเลย มองลงไปใช่ไหม มีร้านขายของเยอะแยะมากเลยพี่น้องจ๋าเนาะ ไปดูกันจ้ะ บรรยากาศร้านไทยก็มีนะ ร้านตรงไหนที่เขาว่าแพงๆนะ <laughs> ไม่ไปกินหรอกนะ อันนี้เบิ่งร้านขายน้ำหอมพี่น้อง ร้านขายน้ำหอมร้านเลิศเลิศ จัดร้านได้เลิศมากเลย ซื้อดีไหมนะ มีแต่ beauty salon เลยพี่น้อง มัวแต่ช้อปปิ้งพี่น้อง ย่างลืม ย่างหลง ย่างลืม อันเลยป้ายเจ้าของมาแล้ว <laughs> ระวังไว้เด้อ ทางลงแล้ว ตอนแรกก็ไม่มีอะไรซื้อแล้วพี่น้อง ไม่มีอะไรซื้อแล้ว หมดแล้วนะ ลงเครื่องแล้วพี่น้อง โอ้ they have special lounge here มีเหล้าดีจนว่าพี่น้อง ตรงนี้เป็นที่ transfer เห็นไหมพี่น้อง คนจะต้องเดินเข้ามาใน เนี่ยเห็นไหม เข้ามาในกล่องกลมๆ เห็นไหม เขาจะเปิดให้คนเข้าไป เห็นไหมพี่น้องจ๋า พี่น้อง นางงามมาซื้อของเด้อ มาซื้อน้ำ มาซื้ออะไรนี่แหละ ไม่แน่ใจนะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อเอาพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็บอร์ดดิ้งลงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยืนรออยู่ นางงามก็รออยู่